สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะในช่วงของวันที่1ถึงวันที่16สิงหาคมปีพุทธศักราช 2565 ในเรื่องของการเงินการงานและความรักนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ต่อไปนี้ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดค่ะส่วนถ้าท่านใดนะคะไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่ลัคนาราศีอะไรก็อย่าลืมค่ะส่งวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดมานะคะจะผูกดวงวางลัคนาให้กับท่านนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้ดวงดาวโคจรไปได้เด่นไปได้ดีหลายๆดวงค่ะส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นอย่างมากเลยนะคะในตรงจุดนี้นะคะก็จะขอพยากรณ์ในเรื่องของการเงินของท่านอันดับแรกเลยนะคะที่เด่นชัดมากๆดาวการเงินโคจรไปได้ตำแหน่งมหาจักรตำแหน่งราชาโชคและตำแหน่งอุจจาวิราชในเมื่อนะคะท่านผู้ชมการเงินนะคะได้ตำแหน่งที่เด่นดีเช่นนี้ท่านผู้ชมมีเกณฑ์นะคะจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาและในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากด้วยนะคะจะเห็นได้ว่าในช่วงระยะเวลานี้บางท่านนะคะก็จะมีความมุมานะมีความพยายามอย่างมากๆเลยนะคะบางท่านก็อาจจะมีธุรกิจเกี่ยวกับเป็นตัวแทนนายหน้าขายรถขายบ้านขายที่ขายทางก็จะส่งผลดีในช่วงระยะเวลานี้เป็นอย่างมากเช่นเดียวกันหรือในช่วงระยะเวลานี้บางท่านอาจจะมีธุรกิจบ้านให้เช่ารถให้เช่า หรือ บางท่านนะคะอาจจะมีที่ให้เช่านะคะในตรงจุดนี้ก็นำมาซึ่งเป็นการเงินที่เป็นกอบเป็นกำได้พอสมควรแต่อย่างไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะอาจจะมีบ้างนะคะการเงินที่จะออกก็เกี่ยวกับของฟุ่มเฟือยอะไรต่างๆเหล่านั้นนะคะแต่ก็ไม่ได้เป็นผลเสียอะไรมากมายนะคะ อย่างที่จิลาบอกตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าท่านผู้ชมในเรื่องของการเงินนั้นท่านมีโชคนะคะในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายด้วยค่ะจะเห็นได้ว่านะคะไม่ว่าจะเป็นดาวการเงินที่โคจรไปได้เด่นไปได้ดีรวมไปถึงนะคะภพที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายก็โคจรไปได้ตำแหน่งที่ดีเช่นเดียวกันเราก็มาดูที่ภพโชคลาภของท่านก็มีดาวพระพฤหัสนะคะโคจรมาได้ตำแหน่งที่เด่นดีอีกเช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าเรื่องการเงินไม่ว่าเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายรวมไปถึงนะคะเกี่ยวกับโชคลาภของท่านนั้นมีตำแหน่งดวงดาวที่เด่นดีมากๆนะคะในตรงจุดนี้ท่านก็มีเกณฑ์นะคะจะถูกหวยรวยเบอร์กับเขาด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามตรงจุดนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีสติและก็มีวิจารณญาณให้มากๆนะคะในเรื่องอันดับต่อไปนะคะเราก็มาดูในเรื่องของการงานเลยจะเห็นได้ว่านะคะดาวการงานโคจรไปได้เด่นไปได้ดีตั้งแต่วันที่30มีนาคมปี65นี้แล้วนะคะแล้วดาวดวงนี้ก็อยู่ในตรงจุดนี้และก็ยังให้ผลดีแก่ท่านไปถึงประมาณปีครึ่งค่ะและในช่วงระยะเวลา ของเดือนสิงหาคมนี้นะคะก็ยังมีดาวพระเกตค่ะโคจรมาอยู่ในภพการงานการงานของท่านนะคะมีเข้ามาอย่างไม่ขาดสายค่อนข้างที่จะยุ่งๆพอสมควรในช่วงระยะเวลานี้นะคะอย่างไรก็ตามก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะขอให้มีความขยันค่ะช่วงต้นเดือนนะคะท่านจะรู้สึก จะไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่นะคะไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าท่านอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปต่างจังหวัดต่างอำเภอก็รู้สึกอาจจะเบื่อหน่ายไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นเท่าไหร่นักนะคะแต่หลังจากวันที่9สิงหาคมเป็นต้นไปค่ะ ดาวดวงนี้ก็จะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีนะคะแล้วก็มาทับที่ลัคนาของท่านและก็อยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเช่นนี้นะคะดังนั้นค่ะหลังจากวันที่9สิงหาคมเป็นต้นไปค่ะความกระตือรือร้นของท่านมีมากมายเหลือเกินนะคะไฟจัดมากแต่อย่างไรก็ตามจีราก็อยากจะฝากท่านผู้ชมนะคะ ถึงจะมีความกระตือรือร้นมีความรีบเร่งอย่างไรก็ตามนะก็ขอให้มีสติและก็ใจเย็นๆนะคะทำอะไรอย่าผลีผลามอย่ารีบเร่งนะคะมิฉะนั้นก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เช่นเดียวกันนะคะ การเงินก็ดีโชคลาภก็เนืองนองการงานก็มั่นคงอันดับต่อไปเราก็มาดูในเรื่องของความรักและความผูกพันนะคะจะเห็นได้ว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะคนรักของท่านค่อนข้างที่จะ สนใจตัวท่านห่วงหาอาทรในตัวท่านมากจนเกินไปจนบางครั้งท่านก็รู้สึกหงุดหงิดใจพอสมควรค่ะอะไรจะมากมายขนาดนี้อะไรทำนองนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะใจเย็นๆสักเล็กน้อยนะคะให้มองตรงจุดนั้นเป็นพลังบวกค่ะถ้าเขาไม่รักเราเขาไม่ห่วงเราก็คงไม่มาจู้จี้จุกจิกกับเรานะคะในตรงนี้นะคะเป็นเรื่องเล็กน้อยค่ะขอให้เอาตรงจุดนี้นะคะให้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับท่านนะคะ ในเรื่องอันดับต่อไปนะคะที่มีความสำคัญมากๆนะคะไม่พูดไม่ได้ค่ะก็คือเรื่องสุขภาพนะคะท่านผู้ชมควรระมัดระวังในช่วง1 ปีกว่าๆต่อไปนี้นะคะในเรื่องโรคลมในท้องโรคกรดไหลย้อนโรคกระเพาะต่างๆหรือบางท่านนะคะอาจจะหน้ามืดวิงเวียนศีรษะโดยไม่ทราบสาเหตุก็เป็นไปได้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะก็ควรจะดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีพฤษภมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านไปปรับกับการงานของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ